เตรียมแล้วครับ เตรียมส่งพี่ตุ่มแล้วครับ เลขอะไรครับเนี่ย
ดูเดท
สามเหรอเจ็ดอะไร
เจ็ดสาม
ไม่รู้ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดสาม
งั้นแขกไปได้แบบนี้
เออพี่ตุ่มเลย
ออกเลยออกไม่ได้ไง วางนี่
อันเนี้ยพี่
นี่ทางนี้ นี่บนโต๊ะเนี่ย
อ่าพี่เดีย
นู่นเก้าอี้อยู่นู่น
คือให้ไปเลยหรือยังไง
ให้ไปให้ไปกับเขา
แต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะถอนข้างบนนะ
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตจ้ะ กะลีตีกะลากว้างโยยาวโยซื้อที่ซื้อทางให้ใครเอ่ยชื่อนามสกุลของผู้ไว้ชนนะ หมออยู่นู่นมันเห็นไหมหมอ แต่เราเห็นได้คนเดียว
สุขตินะพี่นะ เด้อพี่ตุ่มเด้อมาส่งแล้วนะ
สมัยก่อนไม่มีโรงเย็นเลย
อ่ะพี่ตุ่มป้า
หลังตามไม่ใช่หลังสูง มันกดหน้า
อาพี่ไปสู่สุคตินะพี่นะ มาส่งแล้วเนาะพี่นะส่งทุกคนนะ เวลาบ่ายสามโมงนะครับ คนหล่อคนหล่อ
ท่านต่อไป ขอเรียนเชิญคุณทัศพล ศรีชาญกิจค่ะ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังวูปสโมสุโข
ระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมศาสตร์ และปริญญาโทด้วยด้วยกันในวิศวกรรมศาสตร์ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ กับคุณมัทนาศรีสมทรง ซึ่งก็คือตัวของดิฉันเอง มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน คือนางสาวฐิตะวันเสาเวียง และได้สมรสครั้งที่สอง เมื่อตอนคุณสุเมธีอายุประมาณ สามสิบเก้า ปี กับคุณพิมชยาศรีรักษา มีบุตรด้วยกันสามคน ดังรายชื่อต่อไปนี้ คือนางสาวอภิชยาเสาเวียง ปัจจุบันยังเป็นนักศึกษาอยู่ นางสาวชยานิเสาเวียง ปัจจุบันยังเป็นนักศึกษาอยู่ และเด็กชายธีรพัฒน์เสาเวียง ซึ่งณวันนี้ได้บวชหน้าไฟกับคุณพ่อด้วยค่ะ ทางด้านการทำงาน คุณสุเมธีเสาเวียง เป็นวิศวกรอาวุโส บริษัทเครื่องสุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ด และหลังจากนั้นได้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการบริษัท อี บี เอ็ม Thailand และต่อมาก็ได้เป็นเจ้าของบริษัท เอส เอส เค Engineering และได้ทำธุรกิจส่วนตัวทางด้านรีสอร์ทที่จังหวัดศรีสะเกษ ชื่อดาวเรืองรีสอร์ทจนถึงปัจจุบัน ดิฉันและคุณสุเมธีเคยไปร่วมงานฌาปนกิจเพื่อนสวนกุหลาบท่านหนึ่งที่เป็นประธานรุ่น แล้วในวันนั้นเนี่ยเพื่อนๆสวนกุหลาบทุกท่านได้ร่วมกันร้องเพลง เพลงหนึ่ง ซึ่งเป็นเพลงที่ดิฉันก็เพิ่งจะทราบเมื่อกี้นะคะ ชื่อเพลงว่าชมพูฟ้าอาลัย หลังจากที่เราเดินทางกลับจากวันนั้น คุณสุเมธีก็พูดทีเล่นทีจริงว่าแม่แม่ถ้าพ่อตายเนี่ยให้เพื่อนสวนกุหลาบร้องเพลงนี้ให้พ่อนะ ซึ่งเจี๊ยบก็จำเหตุการณ์วันนั้นได้ ณ วันนี้เจี๊ยบขอเชิญเพื่อนสวนกุหลาบทุกท่านค่ะ ออกมายืนด้านหน้า ขอเรียนเชิญค่ะ
ยามค่ำยำสนธยา สิ้นแสงระวีส่องล่าถึงเวลาแล้วสิเรา จิตใจแสนเศร้า ต้องพรากจากถิ่นเรา ถิ่นที่เรารู้ดี ดังแววยินเสียงระฆัง คงครางเมื่อกองดังนานนานครั้งเตือนหรือดี ภาพลวงหรือดี ติดแน่นในชีวิตไม่มีที่จะหายไป จำใจจำลา จำจากภาคมาถิ่นชมภูฟ้าแสนอาลัย
พี่ตุ่มครับเพื่อนพี่ตุ่มร้องเพลงให้นะร้องเพลงให้พี่ตุ่มนะมาส่งพี่ตุ่มนะครับ
ไม่ อยากคลาดคลา แต่วันเวลาพลักใส
สู่สุคตินะพี่ตุ่มนะ
จำจากไปด้วยน้ำตา วันเคลื่อนเดือนคล้อยลอยไป ยิ่งคิดแสนว่าวุ่นใจเราต้องจำไปไม่หวนมา ถิ่นเดิมของข้า โอ้แดนชมพูฟ้า ชั่วชีวิตข้าไม่ลืม จำใจจำลา จำจากภาคมาถิ่นชมพูฟ้าแสนอาลัย ไม่อยากคลาดคลา แต่วันเวลาพลักใส จำจากไปด้วยน้ำตา วันเคลื่อนเดือนคล้อยลอยไป ยิ่งคิดแสนว่าวุ่นใจเราต้องจำไปไม่หวนมา ถิ่นเดิมของข้า โอ้แดนชมพูฟ้า ชั่วชีวิตข้าไม่ลืม
พ่อคะเจี๊ยบได้ทำในสิ่งที่พ่ออยากให้ทำแล้ววันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะเชิญทุกท่านนั่งได้ค่ะ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าพระครูสมุทรปฏิปติโก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบัวสุขผลเจริญค่ะ เพื่อพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาค่ะ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปสโม
ครับส่งดอกไม้จันทร์ให้ท่านประธานหนึ่งช่อนะครับ แล้วเดินไปด้านหลังท่านประธานถวายพระอาจารย์หนึ่งช่อครับ แล้วด้านหลังท่านประธาน ต่อเรียนเชิญท่านประธานครับ
อาจารย์
ครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเพื่อวางพระบางวางดอกไม้จันทร์ค่ะ ดวงวิญญาณของคุณสุเมธีเสาเวียงจะสถิตอยู่ในวิมานสถานแห่งหนตำบลไหน ขอบุญกุศลที่คุณสุเมธีได้กระทำไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนอำนาจแห่งบุญกุศลที่บุตรธิดาและบรรดาเหล่าญาติมิตร
เนนเนนเนนเข้าไปนู่นลูกเนนเข้าไปนู่นเนนเข้าไปนู่น
ได้ร่วมกันบำเพ็ญจนเป็นปัจจัยอุปถัมภ์อำนวยผลให้ดวงวิญญาณของคุณสุเมธีเสาเวียงอันเป็นที่รักของเราไปสู่สุคติ อกุศลอกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณสุเมธีได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลังโดยเจตนาและไม่เจตนาก็ดีขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่คุณสุเมธีด้วย กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีที่คุณสุเมธีเสาเวียงได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนาจอำนวยผลบันดาลส่งดวงวิญญาณให้คุณสุเมธีไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเถิด
สาธุ
ที่จะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
นะน้องเดน ครับสวัสดีครับ สบายดีเนาะ
สบายดีครับพี่เบส
ออกวันนี้เลยเปล่าเบส
ครับวันนี้เลยครับ
เอาอีกอันนึง บอกลาครั้งสุดท้ายค่ะคิดอะไรดีๆได้บอกกล่าวไปไม่ต้องห่วงใจใครนะ บอกกล่าวบอกบอกเขาเลย ลูกๆมาหรือยังลูก เรียกมาเรียกมา
ใคร นี่ไง
ภาวนาบอกกินอะไรดีได้บอกพ่อไปไม่ต้องห่วงใหญ่เรา
ภรรภรรยา บุตรธิดามาส่งพี่ตุ่มทุกคนนะครับพี่ญาติพี่น้องมาส่งนะ ให้สู่ภพภูมิที่ดีนะ สู่ภพภูมิที่ดีนะ
เอาใส่ในโลงนะคะเนี่ย เดี๋ยวที่เหลือหยิบดอกไม้จันทร์คนละหนึ่งดอกนะคะวางต่อสามเณรนะ อ่ะเชิญจ้า ไก่ ไก่ของเมื่อกี้อยู่ไหน ให้ใครไปแล้วไม่รู้ ไปแล้วนะ